สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกัน ก็เพื่อนๆทักมาหลายคนว่า เอ๊ะทำไมเสียงแหม่มแบบแปลกๆจัง ก็คือว่าตอนนี้ จะมาเล่าสาเหตุให้ฟัง เป็นหลอดลมอักเสบอีกแล้ว ต้องใช้คำว่าอีกแล้ว เพราะว่าด้วยความดื้อรั้นนะคะ เป็นโรคเกือบจะเกือบจะเป็นโรคประจำตัวเลยค่ะ เป็นบ่อยมาก คืออันนี้คือไปหาหมอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเล่าให้ฟังว่า เอ่อ เวลาที่เราไม่สบายใช่ไหมคะ เราไม่สบายเราเป็นหวัดเงี้ย เราก็คิดแบบ โอ๊ยไม่สบายเดี๋ยวก็หายเองเนี่ยใครใครคิดแบบนี้บ้าง ไม่สบายเดี๋ยวก็หายเองเงี้ยคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ คิดว่าโอ๊ยไม่สบายเดี๋ยวมันก็หายเอง แล้วเป็นยังไง มันไม่หายเองค่ะ เพราะปกติแล้วอะถ้าเราเป็นหวัดเนี่ย ถ้ามันจะหายเองอะก็ ประมาณสองอาทิตย์นะคะ แต่ว่าเราอะอายุมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ การเป็นหวัดเนี่ยนะ ก็จะเจ็บคอเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสองอาทิตย์แล้วมันไม่หายค่ะ มันก็จะกลายเป็นหลอดลมอักเสบ ซึ่งเราอ่ะไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าถ้าไม่สบายสองอาทิตย์แล้วเนี่ย ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันจะลามจนลงหลอดลมจนลงปอด อันนี้คือไม่รู้ไม่เคยรู้ เพราะว่าถ้ารู้อ่ะก็จะรีบไปหาหมอไงทีนี้ไม่รู้ค่ะ ก็คิดแค่ว่า โอ๊ยไม่สบายเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายเอง คิดอย่างนี้มาตลอด จนมันกลายเป็น เรื้อรัง จนกลายเป็นคนคอไม่ดี จริงๆรักษามาหลายครั้งแล้วนะ <laughs> จะเล่าให้ฟังการเป็นหลอดลมอักเสบครั้งแรกก็คือว่าตอนที่เราอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนมากเวลาที่จะกลับเมืองไทยใช่ไหมคะ ก็จะกลับตอนช่วงฤดูหนาวของที่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็ไปกลับไปเมืองไทย มันก็เลยเหมือนอากาศเปลี่ยนทำให้เราเป็นหวัดไม่สบายไง เสร็จปุ๊บ พอไม่สบายนะ ก็ ซื้อยากินเองแง่ซื้อยากินเองทั่วไป เสร็จปุ๊บ ไอ้ส้มตำก็อยากกิน พอกลับไปเมืองไทยใช่ไหม อุ๊ยชานม ชานม ชาสีส้มของก็ชอบเนี่ย เวลาสมมติว่ากินส้มตำก็ต้องกินโค้กเย็นๆ เป๊ปซี่เย็นๆ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะที่ญี่ปุ่นอ่ะโค้กเป๊ปซี่อ่ะ เวลาเราไปตามร้านอาหารน่ะ แม่แบบไม่ค่อยสั่งกินหรอก เพราะว่าจริงๆมันแพงนะ อยู่อยู่ญี่ปุ่นเงี้ย สมมติว่า สั่งอาหารเสร็จปุ๊บ เครื่องดื่มส่วนมากก็ไม่ค่อยสั่งหรอก กินน้ำเปล่า น้ำชา อะไรอย่างเงี้ย เครื่องดื่มที่นี่น้ำโค้กน่าจะราคาเป็นร้อยกว่าค่ะ แก้วหนึ่งนะ แก้วหนึ่งขวดเล็กๆนะ สองร้อยกว่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากกินไงแต่พอมากลับมาเมืองไทยอ่ะแก้วหนึ่งมันไม่กี่บาทแล้วมันเป็นของชอบใช่ปะ เฮ้ยกินส้มตำก็ต้องกินเป๊ปซี่กินโค้กเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ขนาดตอนที่คอไม่ดีนะรู้สึกว่าคอไม่ดีแล้วนะแต่ก็กิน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 ไป พอเริ่มเหมือนมีอาการจะมีเสมหะหน่อยก็อ่ะเดี๋ยวกินน้ำอุ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่หายดีพอวันต่อไป ไปกินขนมหวานอีกแล้วกะทิเยอะๆข้าวหลามมันๆโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอไอนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินน้ำอุ่นอีกแง ปล่อยลามลามลามไปเรื่อยๆค่ะจนจน เฮ้ยเริ่มไอเยอะพอเริ่มกินน้ำอุ่นก็เริ่มไม่ช่วยแล้วอ่ะอุ้ยก็ยังไม่หายสักทีก็เลยแบบ ไอมากขึ้นค่ะไอไอเยอะไอจนปริบ ไอจนฉี่ฉี่ปริบเลยนะคะ <laughs> จะบอกงี้เลยนะไอจนฉี่ปริบไอเหมือนไอโกนเลยไอจนต้องแบบว่า ถ้ามันไม่ถูกจุดมันก็จะมีหายคันอะไรเงี้ยพอเราไอมากๆขึ้นมันก็จะดึงให้ปวดหัวแถวเนี้ย เหมือนว่ามันกระทบมาถึงนี่เลยนะ หัวนะคะร้อนไปหมดเลยจน อาการ ปวดหัวตามมาค่ะไมเกรนเหมือนปวดหัวข้างเดียวแบบจี๊ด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 ตามมาเลย ตอนนั้นน่ะยังไม่รู้ด้วยนะว่าตัวเองเป็นหลอดลมอักเสบเป็นอะไรเงี้ยไม่รู้ คิดว่าเป็นหวัดแล้วก็ไอ จนแบบว่ามันไม่ไหวแล้วปวดหัวจนเอียงอย่างนี้เลยนะปวดหัวจนเอียงอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็เลยไปโรงพยาบาลค่ะทีนี้ แล้วเราไม่ได้รู้เลยนะว่าคอเราอะ อักเสบจนเป็นหนองเป็นหนองแล้วนะคะเป็นหนองแล้วนะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนที่อยู่ข้างในคออะค่ะ แล้วก็ได้ไปโรงพยาบาลไปหาหมอนะคะก็ บอกหมอว่าเนี่ย รู้สึกปวดหัวมากเลยค่ะคิดว่าเป็นไมเกรนปวดไมเกรนไปหาหมอคิดว่าตัวเองเป็นแบบไมเกรนไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าไหนไหนอ้าปากซิลองเช็คพอเราอ้าปากแค่นั้นแหละเขาเห็นคอตุ่มหนองที่อยู่ในคอ เขาก็เลยบอกอ่ะนอนโรงพยาบาลเลยครับ <laughs> ก็เลยได้ขึ้นไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยเพราะความเพราะความที่แบบ เฮ้ยไม่เป็นไรหนูหายเองอะไรอย่างงี้ครั้งนั้นก็ผ่านไป เสร็จปุ๊บ จนมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยลูกนะคะเรียนชั้นอนุบาลใช่ไหมทุกครั้งเนี้ยที่ไม่สบายเนี่ยจะติดจากลูกตลอดพอลูกไม่สบายติดเพื่อนมาจากโรงเรียนนะคะแล้วเราเป็นแม่นอนด้วยกันเดี๋ยวก็จุ๊บกันหอมกันมั่ง ก็ติด ทุกครั้ง ไปหาหมอที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณหมอบอกว่า พ่อแม่ที่ติดไม่สบายจากลูกที่ลูกเรียนอนุบาลเนี่ยเยอะมากๆถามว่าจะให้ป้องกันกลับมาบ้านต้องล้างมือกลัวคอมันกินอยู่ด้วยกันมันก็ค่อนข้างจะยากใช่ไหมคะ แล้วก็ นิสัยเดิมค่ะ พอติดลูกปุ๊บไม่สบายใช่ไหม เดี๋ยวหายเองแหมเอาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวหายเองเนี่ย <coughs> ก็ ไปซื้อยาค่ะ ไปซื้อยาละลายเสมหะแอะซื้อยากินเองอีกแล้วเก่ง ยาละลายเสมหะนู่นนี่นั่น ผ่านไปสองอาทิตย์ก็กินน้ำอุ่น เดี๋ยวก็หายเอง จน มันไม่หายเอง ไอจนฉี่ปิบ <laughs> ทางนี้ก็เลย ก็คือแหมมาไม่รู้ว่า ถ้าสองอาทิตย์แล้วอ่ะ ถ้าไม่หายอ่ะมันจะลงหลอดลม อันนี้คือไม่รู้ไง ก็เลยคิดมาตลอดเออเดี๋ยวมันก็คงหายเองแหละนะอะไรเงี้ย จนไปหาหมอท่านี้นะ หมอก็ตรวจดูแล้ว เอาอีกแล้ว หลอดลมอักเสบเหมือนเดิม กำลังจะลงปอดแล้ว คุณหมอก็เลยบอกว่าเรานะ เราอ่ะเป็นคนที่หลอดลมไม่ดีนะ เคยเป็นแล้วหลอดลมไม่ดี มันก็เหมือนจะมีตำนงตำหนินะ แล้วก็มีเริ่มมีอายุแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าจำไว้เลยนะว่า ถ้าไม่สบายเป็นไข้หวัดเจ็บคงเจ็บคอเนี่ย สองอาทิตย์แล้วถ้าไม่หายให้มาหาหมอเลยนะ อย่าปล่อยให้มันลงไปหลอดลมนะ แล้วก็อย่าปล่อยให้มันลงปอด โอเค ถ้าหมอบอกเราแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ เราก็เข้าใจ เราก็จะไปรีบไปหาหมอใช่ไหม เราไม่รู้ไง วันนี้นะคะก็เลยได้ยาละลายเสมหะ โอ้ได้ยามาหลายตัวเลย แล้วก็มียาพ่นด้วยค่ะ ยาพ่นเนี่ยสำหรับขยายหลอดลมค่ะ ให้เราเนี่ยหายใจได้สะดวก โอเค เนี่ย จริงๆอ่ะปล่อยปล่อยตัวเองมานะคะ ก็เกือบจะเดือนแล้วนะ ที่ไอไออย่างเงี้ยค่ะ ก็เกือบเดือนแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังยังยังเสียงก็ยังเป็นอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ ไม่กินของมัน ไม่กินของทอด สักเท่าไหร่นะคะ ก็กิน กินยาตามที่หมอบอกอย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วก็ จะเปลี่ยนความคิดใหม่แล้ว <laughs> ไอ้ความคิดที่ว่า เฮ้ยไม่สบาย เดี๋ยวหายเอง ฉันไหว ฉันแข็งแรง เฮ้ย ฉันไม่เป็นอะไรหรอก นี่ คิดค่ะคิดแบบนี้ ฉันไม่เป็นอะไร ฉันไหว ฉันแข็งแรง แล้วเป็นไง ไอจนฉี่ปิบ ไอจนแบบว่า ไอจนแบบว่าแบบยังไงอะแทบจะอาเจียนออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ว่า เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวมากนะ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามาก ถ้าไม่สบายเป็นหวัดไม่สบายสองอาทิตย์เนี่ย รีบรีบอย่าคิดว่าหายเอง รีบไปหาหมอเลย หรือทางที่ดีที่สุด ถ้ารู้ตัวรู้ตัวว่าเราไม่สบาย รีบไปหาหมอให้เร็วที่สุด ไปเร็วรักษาง่ายหายง่าย ไปช้ารักษายากหายยากแล้วก็กินยาเยอะมากมาก <laughs> อันนี้มาเตือนนะคะ จากจากประสบการณ์ของแม่แหม่มเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ดื้อพอสมควร แต่ว่าตอนนี้รู้แล้ว ก็โอเคแล้วเข้าใจค่ะเครื่องดื่มที่ติดตัวตอนนี้ก็เลย <laughs> อันนี้ก็คือกระติกน้ำร้อนนะคะ ในนี้แหม่มจะใส่ขิงแต่ไม่ได้หั่นเป็นแผ่นนะ เพราะว่าถ้าหั่นเป็นแผ่นน่ะ รสชาติก็ไม่ค่อยลงไปในตัวน้ำสักเท่าไหร่จะใช้วิธีขูด มันจะมีที่ขูดอะค่ะ พอพอขูดเสร็จแล้วมันจะเป็นละเอียดละเอียดอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะใช้ที่ขูดอะขูดลงไปในนี้ บีบน้ำมะนาว ใส่น้ำผึ้ง แล้วก็ใส่น้ำอุ่นไปในนี้นะคะ อันนี้ก็กินตลอดกินแล้วก็จะช่วยนะ แหม่มก็คิดว่าแหม่มน่าจะหาย น่าจะหายภายในอาทิตย์นี้นะคะ ก็พยายามจะกินยาให้ครบ เพราะว่ามันมียาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะเนี่ยคือเราอ่ะต้องกินให้หมด ถ้าเรากินไม่หมดนะ เชื้อโรคของเรามันก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นยาปฏิชีวนะ ถ้าเขาให้มายังไงก็ต้องกินให้หมด โอเคก็มามาแบ่งปัน โอ้ย <laughs> คันจมูก มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ มาเล่าความดื้อให้ฟังนะคะ มันเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเค ต่อไปก็จะไม่ดื้อแล้วค่ะ ก็จะพยายามรักษาตัวเองนะคะ ให้แข็งแรงค่ะ โอเค นั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ